คลิปนี้นะคะเป็นการแนะนำอิดฆอมนะคะเกี่ยวกับการอ่านกล้ำ อิดฆอมจะมีอยู่สองประเภทนะคะ อิดฆอมกามิล กับอิดฆอมนากิส อิดฆอมกามิลคือการอ่านสมบูรณ์นะคะ การอ่านแบบนี้จะอ่านข้ามพยัญชนะตัวแรกไปยังพยัญชนะตัวที่สอง โดยคุณลักษณะหรือว่าสิฟัตของพยัญชนะตัวแรกเนี่ยจะถูกกลืนไปเลย เช่น อายะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนะคะ วะลันนุชริกะ ก็คือพยัญชนะนูนตัวแรกเนี่ยหายไปเลยค่ะ แล้วอ่านข้ามไปยังตัวที่สองได้เลย มิมมาลิน ตัวนูนหายไป ข้ามไปยังตัวที่สองเลย นั่นก็คือมีมนะคะ มิลลาดุนฮู ตัวนูนหายไป ข้ามไปยังตัวที่สามเลย นั่นก็คือตัวลามค่ะ คำสุดท้าย มิรอบบิกะ ตัวนูนหายไป ข้ามไปยังตัวรอได้เลยค่ะ ตรงนี้เราเรียกว่า อิดฆอมกามิล การอ่านข้ามที่สมบูรณ์ การอ่านประเภทที่สองนะคะ เรียกว่า อิดฆอมนากิส หรือการอ่านข้ามที่ไม่สมบูรณ์นั่นเอง การอ่านแบบนี้นะคะ จะยังมีการอ่านตัวแรกอยู่ค่ะ ก็คืออ่านนูนนั่นแหละนะคะ แล้วก็จะได้ยินเสียงนูนกับพยัญชนะถัดไปพร้อมๆกัน ลองดูอายะที่จอนะคะ มิวะลียิน ฟะมันยะมัล การอ่านแบบนี้จะมีพยัญชนะแค่สองตัวเท่านั้นนะคะ ก็คือวาวกับยานั่นเองนะคะ ว่างๆลองเอาดินสอไปวงดูในอัลกุรอานเพื่อแยกแยะดูนะคะ